สวัสดีครับพี่น้องครับบรรยากาศช่วงเช้าวันที่สามเด้อพี่น้องครับมื้อนี้บ่าวตึงมีงัวครับแม่ลูกหนึ่งโคมแม่สาวงามๆหนึ่งตูแล้วก็งัวทอง สองโตครับงัวทองสิแพ็คคู่เด้อเลยเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวไปเบิ่งที่เด็ดกันก่อนครับเป็นงัวทองนะครับเด้อมาเบิ่งงัวทองกันก่อนครับ งัวทองสองตัวนี้อยู่คอกเดียวกันครับพี่น้องครับนี่ถือกันดีเด้อ บ่าวตึงสียกชุดเลยครับท้องเก้าเดือนมาถึงสองโตครับตรวจท้องเรียบร้อยครับความสูงร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบตัวหนึ่งร้อยสามสิบตัวหนึ่งร้อยสามสิบสองครับ นี่ตัวแรกนี่ครับกระท้องเก้าเดือนครับ ท้องเก้าเดือนครับตัวนี้ลูกสองค่าท้องครับ ฮู้ฮู้เชื่องเชื่องเชื่องมาถึงสองตัว สองตัวนี้เปิดไว้ครับสามหมื่นแปดพันครับสามหมื่นแปดพันครับพี่น้องครับ ใครสนใจครับยกชุดนะครับมือนี้ยกชุดครับ ถ้าผู้ใดอยากแยกก็รอมืออื่นครับถ้ามือนี้บ่ได้ยกชุด จะแยกให้ครับมืออื่นครับ นี่ แยกก็อีกราคาหนึ่งครับไปน้ำกันกะสิถือลงมาจังหน่อยครับ สองตัวนี้ครับซื้อสองได้สี่ครับ ซื้อสองได้สี่งัวคอกเดียวกันครับ สมพร้อมกันครับออกไล่เลี่ยกันเลยครับซื้อสองได้สี่เด้อสองตัวนี้ครับ นี่งัวครับ นี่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 ตัวที่สองครับตัวที่สองกระลำยาวๆนั่นหนาครับ ยาวๆนั่นหนาครับทองเก้าเดือนหมดทั้งสองตัวครับ เก้าเดือนกว่าเพิ่นกะสิคลอดครับประมาณอีกสองอาทิตย์ครับคลอดครับ ตรวจทองเรียบร้อยครับอันนี้ตัวที่สองครับ สามหมื่นแปดครับยกสุดซื้อสองได้สี่ครับหู้ดีครับ งัวผู้เฒ่าเลี้ยงได้เด้อสองตัวบ่าวตึงทำการเปลี่ยนเข้าให้แล้ว ทองที่สองมาทั้งสองตัวครับนี่โอ้ยตัวนี้ก็ยาวกันหนาครับหนาลึกครับตัวนี้เล็บดีนมซีเต้านี่ ลูกสองค่าทองมาทั้งสองตัวหัวคอกเดียวกันพี่น้องกันครับสองตัวนี้ครับซื้อสองได้สี่สามหมื่นแปดครับ นี่สามหมื่นแปดอันนี้ตัวที่หนึ่งครับ ซื้อสองได้สี่เด้อมื้อนี้ขอยกชุดก่อนครับพี่น้องครับ เพื่อผู้ใดต้องการ สุดคุ้มครับซื้อสองได้สี่ไปเลยครับ ถ้ามื้อนี้บ่มีไผยกชุดมื้ออื่นบ่าวตึงจังสิแยกให้ครับพี่น้องครับ รอโทรมาถามเลยครับ นี่ โซสามสามหมื่นแปดครับสองตัวครับสามหมื่นแปด สามหมื่นแปดถือตัวละเท่าใดพี่น้องถือตัวละสิบเก้าพันตัวนี้ ถ้าแยกก็สิอีกราคาหนึ่งครับอาจสิแพงกว่านี้จักหน่อยครับแยกครับเพราะว่าไปตัวเดียวครับอันนี้ไปสองตัวครับซื้อสองได้สี่ครับ ซื้อสองได้สี่สามหมื่นแปดครับพี่น้องครับพิกัดทรงไกลๆนี่เด้อครับช่วงนี้เดินทางไกลบ่ได้ครับพี่น้องครับนี่ เบิ่งครับ ซื้อสองได้สี่สุดคุ้มง่วงหูมาทั้งสองตัว เปลี่ยนเข้าให้หมดทั้งสองตัว จมูกบ่สีกบ่แหวงครับจมูกบ่สีกบ่แหวง งัวสองตัวนี่เป็นพี่น้องกันครับเป็นพี่น้องกัน คอกเดียวกันครับโอ้ยสุดคุ้มนะครับเด้อ เก้าเดือนมาทั้งสองตัวครับนมไข่มาทั้งสองตัวแล้ว สามหมื่นแปดโอ้ราคาย่อมเยาครับพี่น้องครับหายากเด้งัวทองครับทุกมือครับราคาเบาๆแนวนี้ครับ หนังหนามาทั้งสองตัวครับ หนังหนามาทั้งสองตัวครับนี่ครับ นมซีเต่ามาทั้งสองเด้อ เพศอมมาทั้งสองนี่ หูมาทั้งสองครับ อยู่ข้อเดียวกันเลยครับถือกันดี พี่น้องซื้อไปสุดคุ้มเลยซื้อสองได้สี่สามหมื่นแปดเท่านั้น สนใจโทรมาครับอยากได้งัวทองชุดนี้ไป มื้อนี้ขอขายยกชุดก่อนครับพี่น้องครับ ถ้าบ่มีผู้ยกชุดมื้อนี้ มื้ออื่นบ่าวตึงจังสิแยกให้เด้อ นี่ตัวที่หนึ่งครับหูหูมาทั้งสองตัวครับ บ่ดื้อบ่ซนนะครับบ่ดื้อบ่ซนครับ สามหมื่นแปดซื้อสองได้สี่อ้าวเบิ่งตัวต่อไปครับ มาเบิ่งลูกพี่ครับ ตัวนี้เป็นลูก จิมมี่ครับ มันเป็นเล่ เล่พาบามันมาเด้อครับตัวนี้ครับ เป็นลูกของจิมมี่ครับตัวนี้ครับ ตื่นใหม่เก่า <laughs> ตื่นใหม่เก่าอายุปีน้อยๆครับ อายุปีน้อยๆ เบิ่งครับพี่น้องครับ เบิ่งครับโอ้ย เบิ่งครับสุดยอดอีหลี ที่ สุดยอดอีหลีสูงร้อยสามสิบห้าครับ ตัวนี้เปิดไว้หนึ่งหมื่นเก้าพันครับพี่น้องครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันครับพี่น้องครับสุดยอดสุดยอดหนึ่งหมื่นเก้าพัน งัวสาวครับปีน้อยๆครับปีน้อยๆ นี่ เบิ่งครับ เป็นงัวบีพาบามันมากครับตัวนี้ครับหนังหนาครับ หนังหนาครับ สายเลือดผสมครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ประมาณปี สองเดือนสามเดือนครับนี่อีกบ่โดนแล้วก็ได้ผสมครับ ได้ทั้งเมาได้ทั้งเข้าครับหูดีอยู่ดอก หูดีอยู่ พี่หนังหนาหนาครับหนังหนาหนา หนาแห้งเด้อหนาแห้งครับหนึ่งหมื่นเก้าพันไปออกแดดออกแดด ออกแดดครับสูงร้อยสามสิบห้า เพศดำปื้อปื้อ เล็บงามครับเล็บงาม เล็บงามหน้าตาฮึกดีครับหน้าตาฮึกดี หนึ่งหมื่นเก้าพันแดงบ่มีหมองตี พี่ เล่มันครับตัวนี้เล่มันครับ แดงบ่มีหมองแผ่วหนาบ่มีหมองแผ่วเลย จมูกบ่สีกบ่แหวง ได้ทั้งเมาได้ทั้งเข้าครับหนึ่งหมื่นเก้าพันครับไผหาสายเลือดดีๆแนวนี้ครับ ฝ่าวโทเด้อสิบเก้าเท่านั้นครับสิบเก้าเท่านั้น แข้งขาใหญ่เล็บงามครับแข้งขาใหญ่เล็บงาม หนึ่งหมื่นเก้าพันแดงดีแม่สาวสดๆปีน้อยๆครับปีต้นๆปีต้นๆปีต้นๆสูงร้อยสามสิบห้า หน้าตาฮึกดี พี่ แข้งขา ใหญ่ดีเล็บงามดี หมื่นเก้าเท่านั้นครับ ไปหาเล่มันมาทางนี้ครับ มาพี่อีละ เบิ้งใกล้ๆครับเบิ้งใกล้ๆจับได้ใบได้อยู่ครับจับได้ใบได้อยู่ตื่นใหม่เก่างัวไอ้ซื้อ ผุ่นเขาออกงามครับเขาออกงามอยู่ จมูกสีดำบ่สีบ่แวง นี่เบิ้งครับ หูอยู่ครับหูอยู่จับได้ใบได้ ตื่นใหม่เก่างัวเบาตึงไอ้ซื้อมันบ่เคยเห็น หนังหนาๆเล่มันเด้อพี่น้องครับตัวนี้ครับ สุดยอดสายเลือด หมื่นเก้าครับนั่นหนา พิกัดทรงไกลๆครับอ้อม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 แอมแถวนี้แหละครับแอมแอมอ้อมอ้อมแถวนี้ละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน แดงดีสุดยอดแดงก็มูชิปนี่ ปูนเงาอัดลาด อุ้ยเงาอัดลาดเลย เงาอัดลาดอีละเงาอัดลาดเอาสนใจโทรครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน สาวปีหน่อยๆ เอาเบิ้งชุดต่อไปครับเป็นงัวแม่ลูกเด้อ แม่ลูกครับ นี่ลูกตัวที่สามของเพิ่นครับ งัวสีมุมหมักตาลครับหมักตาลใหม่พุ่นละครับนี่ รุ่นนี้หมักตาลใหม่ครับ ลูกไว้ สิเขาเดือนหนึ่งครับ นี่ลูกไว้เดือนหนึ่งก็ว่าได้ เขาเบาตึงตัดปลายให้เอง <laughs> ปลายมันแหลม ฮะปลายลงจักหน่อยเพื่อผู้เฒ่าเพิ่นย่าน <laughs> งัวลูกงัวลูกตัวที่สามครับสูงร้อยสามสิบอยู่พี่ สุดยอดอีหลีครับ ตัวนี้เปิดไว้ครับหนึ่งหมื่นเจ็ดพันครับ หมื่นเจ็ดครับพี่น้องครับแม่พลพลสี หมึกตาลใหม่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันครับ ไปลูกลูกลูกไปทางพุ่นไปทางพุ่น เดี๋ยวไล่ลูกออกแดดให้เบิ่งครับ นี่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันครับแม่ลูกลูกตัวเมียเด้อครับลูกตัวเมีย สีหมักตาลใหม่ๆเลย พี่อังอางอังอาง อังอางครับ อังอาง เบิ่งครับหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเด้องัวแม่ลูกลูกตัวเมีย เป็นงัวเลี้ยงง่ายๆครับงัวคุ้มนี่ แม่โพนดีๆนมซีเต่า นี่เบิ่งครับจมูกบ่สีบ่แหวงเงยขึ้นเงยขึ้น ตัดปลายเขาให้แล้ว ปลายเขาสีแหลมเส้นเหลือเกินบ่ตึงเลยหาออกให้ ลูกเพศเมียครับลูกเพศเมียลูกเพศเมียครับ ลูกไว้เดือนหนึ่งครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันครับชุดนี้ครับงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ โอ้สีนี่สุดยอดครับ หมักตาลใหม่หมักตาลสุกครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันครับแม่ลูก พิกัดส่งไกลๆคือเก่าครับส่งไกลๆคือเก่า อ้อมแอมอ้อมแอมครับอ้อมแอมแถวนี้ละ เอามักชุดใดครับคุณพ่อคุณแม่ โทรหาบ่าวตึงได้เลยนี่ พี่ บรรยากาศช่วงเช้าวันที่สามครับ สามธันวาคมแล้วครับ มักชุดใดโทรมาเด้อครับ มีซื้อสองได้สี่ มีแม่สาวแล้วก็มีแม่ลูก มีแต่ตัวหูๆครับ เอาสำหรับคลิปนี้ครับบ่าวตึ๋งปทุมราชกะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับ มักโทรครับมักโทรเบอร์โทรเบอร์ไลน์ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม